คุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการวันนี้ต้องจับตาไปที่ประเด็นการประชุมครม.ในวันนี้นะครับมีการจับตาท่าทีของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวบริเวณบ้านหนองจานหนองย่าแก้วนะครับหลังจากที่ตัวแทนของทหารกัมพูชานะครับแล้วก็ทางไทยนั้นมีการตกลงร่วมกันว่าจะลงปฏิบัติการกันในเช้าวันนี้นะครับรวมไปถึงผลการเจรจาการค้าและภาษีกับสหรัฐด้วยครับ คุณผู้ชมครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีในเช้าวันนี้นะครับโดยเรื่องนี้ก็คาดกันว่านายกน่าจะมีการกำชับสั่งการในที่ประชุมครม.เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาและการเจรจาการค้าและภาษีกับสหรัฐด้วยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส ที อาร์ แจ้งชะลอการเจรจาแต่ทว่าระดับผู้นำได้มีการหารือในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเจรจาภาษีกับสหรัฐครับนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับระบุว่าไม่มีการพูดคุยเรื่องของการระงับการเจรจาภาษีฝ่ายไทยถือเรื่องของความมั่นคงเป็นสำคัญซึ่งเรื่องนี้ก็ควรที่จะแยกแยะเรื่องของการค้าออกจากกันครับ
เรายึดตามการพูดคุยเหรอคะ
ตัวที่ส่งว่าระงับมาก่อนหน้านี้แล้วมีผลไหมคะ
ก็ฝ่ายไทยเราก็ถือว่า เรื่องความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องการค้า ก็ มันควรจะแยกออกจากกันไม่ควรจะนำเชื่อมโยงกัน นะครับแล้วก็เราก็จะเดินหน้าในการเจรจาแล้วก็เราก็จะเดินหน้า ในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาที่เรามีอยู่กับกัมพูชา
สรุปแล้วเราไม่ต้องรอหนังสืออย่างเป็นทางการใช่ไหมคะเรายึดตามคำพูดคุยระหว่างผู้นำสองประเทศเราใช่ไหม
ก็อันนั้นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับครับ
ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าเรื่องของการค้านั้นจะไม่นำมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะครับไปดูกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ย้ำว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝ่ายไทยจะดำเนินการเองโดยไม่ได้มีกำหนดเวลานะครับแต่ว่าจะมีพื้นที่เป้าหมาย สิบสาม พื้นที่ด้วยกัน สำหรับเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดครั้งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากการพิสูจน์ทราบนะครับพบว่าจุดระเบิดมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตรและพื้นที่โดยรอบยังพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้อีก สาม ลูกโดยทุ่นระเบิดครับมีลักษณะใหม่และวางเป็นกลุ่มก้อนซึ่งมีเป้าหมายหวังให้ถึงแก่ชีวิต นอกจากนี้พื้นที่ที่พบทุ่นระเบิดก็ยังแสดงให้เห็นนะครับว่าเป็นการขุดใหม่ขึ้นมาด้วยที่ผ่านมาไทยในฐานะภาคีอนุสัญญาออตตาวานะครับก็ได้รับรายงานเรื่องนี้กับทางอนุสัญญาออตตาวาอย่างต่อเนื่องนะครับได้มีการรายงานเรื่องนี้ไปด้วยและยืนยันว่าไทยไม่มีการเก็บสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใดๆเอาไว้ในครอบครองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้ทำลายทั้งหมดแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการทำลายทุ่นระเบิดที่ตกค้างในช่วงสมัยสงครามแล้ว เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบจะทั้งหมดแล้วตามชายขอบชายแดนและก็ยังคงหลงเหลือในพื้นที่สีแดงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาใน สิบห้า อำเภอ หก จังหวัดรวมทั้งหมด หกสิบสี่ พื้นที่ด้วยกันนะครับแต่ว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยก็ยังมีอุปสรรคจากการขัดขวางของฝ่ายกัมพูชาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับขณะที่บรรยากาศการประชุมปักหมุดเขตแดนชั่วคราวบริเวณบ้านหนองจานหนองย่าแก้ววันนี้นะฮะเริ่มต้นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับหลังจากเมื่อวานนี้ทางกัมพูชานั้นขอเลื่อนออกไปนะครับโดยบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีตัวแทนจากกัมพูชานั้นเดินทางเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับโดยมีทิศทางว่าจะมีการลงพื้นที่ร่วมกันตรวจพื้นที่เส้นทางนั้นในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตัวแทนฝั่งกัมพูชาจำนวน สิบ คนนะครับนำโดยนายสรวยโบราหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการกัมพูชาในการสำรวจเขตแดนร่วมเดินทางข้ามแดนนะฮะจากด่านปอยเปตผ่านด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับเพื่อที่จะข้ามมาร่วมประชุมการปักหมุดชั่วคราวกับพันเอกเกรียงไกรบุญเติมผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์กรมแผนที่ทหารในฐานะหัวหน้าคณะปฏิบัติงานนะครับ พันเอกยุทธพลสุจริตหัวหน้าแม่กองสนามสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชากรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ก่อนจะลงสำรวจพื้นที่จริงนะครับ สำหรับหลักเขตแดนที่ไทยและกัมพูชาต้องลงพื้นที่สำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมกันครับก็คือบริเวณหลักที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด รวมระยะทางแล้ว สิบสาม กิโลเมตรด้วยกันนะครับซึ่งบ้านหนองยาแก้วจะอยู่หลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ครับเมื่อดูเส้นทางนะครับมีการอ้างสิทธิ์ก็คือเส้นสีที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์บริเวณเส้นสีแดงนะฮะส่วนสีน้ำเงินคือเส้นสีที่ไทยนั้นอ้างสิทธิ์โดยการลงพื้นที่สำรวจครับจะยิ่งชัดเจนว่าบ้าน สามสิบห้า หลังในบ้านเปรยจันทร์กัมพูชารุกล้ำพื้นที่ของไทย ยี่สิบห้า ไร่ด้วยกันนะครับ ส่วนบริเวณบ้านหนองจานนอกเส้นอ้างสิทธิ์ครับมีชาวกัมพูชารุกล้ำพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน หกสิบสี่ ไร่แต่หากเรายึดสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์จะพบนะครับว่าชาวกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไร่ด้วยกัน สำหรับวิธีการปักหมุดชั่วคราวนะครับจะใช้ จี พี เอส คำนวณและจะต้องปักทั้งสองนะครับเพื่อที่จะให้เห็นแนวทางเขตจากหลักหมุดที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะวางหมุดชั่วคราวทั้งหมดจำนวน แปดร้อยสามสิบแปด หมุดด้วยกันนะครับโดยจะปักหมุดชั่วคราวทุกๆ ห้าสิบ เมตรเพื่อให้เห็นแนวทางของแต่ละฝ่ายที่ใช้อ้างสิทธิ์ครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา call center ครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็ได้ตรวจสอบสายเคเบิลส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการในไทยที่ให้บริการที่ปอยเปตกัมพูชานะครับพบว่ามีทั้งหมด ยี่สิบแปด เส้นด้วยกันแต่จากการตรวจสอบร่วมกับกสทช.ก็พบว่าเลขแท็กซิลนั้นไม่ตรงกันนะครับ ล่าสุดตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็ร่วมกับบริษัทเอกชนได้ไปดำเนินการตัดสายเคเบิลและติดแท็กซิลจำนวน สาม จุดแล้วนะครับบริเวณสถานีรถไฟบ้านคลองลึกซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างด่านศุลกากรจำนวน หก เส้นด้วยกันและอีกจุดหนึ่งครับอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟบ้านคลองลึกด้านหลังลานจอดรถเอกชนและบริเวณใต้สะพานหนองเอี่ยนจำนวน สอง เส้นซึ่งก็พบว่ายังไม่มีคู่สัญญาในปัจจุบันเป็นการติดตั้งเอาไว้เพื่อที่จะรองรับการเชื่อมสัญญาณในอนาคตซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการเฝ้าระวังและก็ควบคุมช่องทางการสื่อสารที่อาจจะนำไปสู่การใช้ในกิจกรรมผิดกฎหมายนะครับอย่างเช่นการฉ้อโกงทางออนไลน์หรือ call center สแกมเมอร์การลักลอบใช้เครื่องสื่อสารเชื่อมต่อข้ามแดนและการกระทำความผิดด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ